สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนันท์นภัส หอแก้ว ชื่อเล่นเนทค่ะ ปัจจุบันนะคะ ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ แผนการเรียนศิลป์คำนวณ ศึกษาที่โรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ค่ะ จากคำถามที่ว่าหากคุณเลือกสิ่งของที่นำขึ้นเที่ยวบิน Flight of Dream ได้เพียง 3 อย่างเท่านั้นนะคะ คุณจะเลือกอะไรไปสำหรับหนูนะคะ 3 อย่างที่หนูจะเลือกมาจะต้องเป็นสิ่งที่สามารถพกพาได้อย่างสะดวกค่ะ อันดับหนึ่งนะคะ หนูเลือกเป็นบัตรประชาชนค่ะ เพราะว่าบัตรประชาชนนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับคนไทยอย่างเราๆเลยค่ะ เพราะว่าบัตรประชาชนนะคะ ก็เป็นเอกสารสำคัญทางราชการค่ะ ที่ใช้ในการยืนยันตัวตนนะคะ ว่าเราเนี่ยเป็นใครมาจากไหนบ้านอยู่ที่ไหน และบัตรประชาชนนะคะ ก็เป็น เอกสารทางราชการนะคะ ที่สำคัญที่จะนำไปสู่การที่เรามีสิทธิในหลาย ๆ ด้านเลยค่ะ อันดับที่2นะคะ หนูเลือกเป็นโทรศัพท์ค่ะ เพราะว่าโทรศัพท์นะคะ ในปัจจุบันเนี่ยโทรศัพท์เป็นปัจจัยที่สำคัญ ปัจจัยที่ 5 ของคนเราเลยล่ะค่ะ เพราะว่าโทรศัพท์นะคะ มีหลากหลายแอป สามารถทำได้แทบทุกอย่างเลยค่ะ ค่ะ การที่เราจะเป็นครูนะคะ เราก็ต้องมีการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ในการทำสื่อให้กับนักเรียน เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเรามีโทรศัพท์เราก็สามารถที่จะใช้โทรศัพท์ในการศึกษาค้นคว้าหาความรู้และก็ทำสื่อให้กับนักเรียนได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ และอันดับที่ 3 นะคะ ที่หนูอยากจะเลือกไปนะคะ ก็คือเงินค่ะ เงินนะคะก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญเหมือนกันนะคะ ซึ่งถ้าเราไม่มีเงินเนี่ยค่ะ ชีวิตเราก็คงจะลำบากแน่ๆเลยค่ะ เพราะว่าเงินเนี่ยค่ะ เราสามารถที่จะใช้ในการซื้อสิ่งของเครื่องใช้ซื้ออาหารการกินของเราได้ค่ะ ดังคำที่ว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้อง เหตุผลนะคะที่หนูอยากจะเข้าร่วมค่ายเพราะครูสร้างคนครั้งที่ 8 ของมหาวิทยาลัยทักษิณนะคะ ก็เพราะว่าตัวหนูนะคะอยากจะเป็นคุณครูค่ะ หนูอยากจะได้รับประสบการณ์อยากได้รับความรู้ อยากจะลองทำสิ่งใหม่ๆนะคะ ที่ได้รับจากค่ายเพราะครูสร้างคนครั้งที่ 8 ของมหาวิทยาลัยทักษิณในครั้งนี้ค่ะ และมหาวิทยาลัยทักษิณนะคะ ก็เป็นมหาวิทยาลัยที่หนูใฝ่ฝันอยากจะเข้านะคะ แล้วก็เป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งที่หนูอยากจะเข้าไปศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยเลยค่ะ ถ้าหากว่าหนูได้เข้าร่วมค่ายเพราะครูสร้างคนในครั้งนี้นะคะ หนูก็จะนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้ไปต่อยอดต่อในอนาคตนะคะ เพื่อเตรียมตัวเนิ่นๆนะคะ ในการเข้าศึกษาต่อในคณะศึกษาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยทักษิณค่ะ ค่ะสำหรับคลิปแนะนำตัวนะคะ ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าหากว่าในคลิปนะคะ หนูมีข้อผิดพลาดประการใด หนูก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ และถ้าหากว่ามอทักนะคะ รับรักหนู หนูหวังว่าหนูจะได้เจอกับพี่ๆทุกๆคนนะคะ ในเร็วๆนี้ ขอบคุณค่ะ